สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจ้าพี่น้องจ้า พามากินตำซั่วกับท้องแซลมอนพี่น้อง ส่วนท้องนะเบิ่ง ซั่วใส่ขนมเส้น ตำแบบเบาๆใส่สะตอพี่น้อง เบิ่งน้ำ น้ำเป็นตาซดดีดี ไปข้างนอกมาค่ะ เป็นวินๆไหมพี่น้อง คืออยากกินแต่แนวจังเสีย น้ำลายแตกคักคัก ซิมก่อน ท้องแซลมอน สะตอมันค่ะ กรอบ สะตอ มันครับ ส่วนนี่มันอยู่พี่น้อง แซลมอนอะ เอาใจผู้บ่มักเผ็ดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็อยากให้เพิ่นกินบ่เผ็ดแหน่ เพิ่นเป็นห่วงสุขภาพว่าซั่นพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ปลาแซลมอนเนาะพี่น้อง ไผย้านว่ามันมีพยาธิ เอามาไปแช่ห้องฟรีซไว้ เอาแบบห้องฟรีซอุณหภูมิความเย็นแบบเท่าไหร่ล่ะแมว แมวอุณหภูมิต้องลบเท่าไหร่นะ เย็นๆ อ่ะ
เอาอะไร
冰厨
เออ 你ดูทำไม ไม่ได้ยิน
ต้องใส่กี่องศา
ให้คนอะไร ให้คน
ให้คนเย็น ให้คนชงตายอ่ะ
ชงตายไม่ได้ตาย ใส่冰厨ของไม่ได้ตาย ต้อง煮
ใช่เหรอ
เออ
อันนี้มันก็เบิ่งในอินเทอร์เน็ตมาพี่น้อง จักแม่นบ่แม่น <laughs> กินไปโลดพี่น้องเอ้ย มันเกิดรุ่นเฮาดอก กระเด็นไปทั่วที่ สะตอมันแท้มันว่ะ แซ่บ แซ่บ น้ำปลาแดก แซ่บแฮงพี่น้อง ตำบ่เผ็ดเนาะ แซ่บแฮงพี่น้องเนาะ แต่คันสำหรับผู้บ่กินเผ็ดกะเผ็ดอยู่หน่อยนึงอะพี่น้อง แต่ว่าคือว่ามันกินเผ็ดก็บ่สะท้านปานใด <laughs> แต่ว่ารสชาตินี่ โอ้ เป็นตาหน่ายพี่น้อง แซ่บ ป๊าด คันบ่มีตำบักหุ่งกินจั่งใดก็สิอยู่ได้พี่น้อง แต่ละมื้อ มื้อหนึ่งก็สิบ่ปานใดพี่น้อง คันได้ไปสามมื้อขึ้นไปเนี่ย คันบ่ได้กิน โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อย <laughs> บ่ได้ไห้พุ้นติบัดนี้ มักคัก ครับ กินซุมื้อก็ได้ วันไหว้เขาเริ่มจุดกระโพกอะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะเด้อที่เข้ามาสนับสนุนเวิร์นนะพี่น้อง เราจะฝากอีกหนึ่งช่องทาง ทางแฟนเพจ Facebook WernWoei Family แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่อง YouTube ให้เวิร์นนำแน่นะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า